นี่ครับอยู่กับผมครับ แคะแซะแงะ นี่จะมาอันนี้รองพื้น ปูน รองพื้นสีไปแล้วครับหนึ่งเที่ยว รองพื้น สีปูนเก่าฮะ อันนี้เราจะมาลงสี จริงครับ ลงสีจริงรอบแรกครับผม อยู่กับผมครับแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับสี ฝาผนัง สีบ้านนะครับผมผนังสีห้องครับ นี่ครับ ดูวิธีกลิ้ง สีไม่ให้หยดครับผม นี่ครับ นี่ครับเราก็แทงครับให้หมุนหมุนครับหมุนหมุนหมุน แล้วก็ยกใส่ครับผมนี่ครับไม่ต้องรีบครับ ไม่ต้องรีบครับ ถ้ารีบจะกระเด็นครับผม นี่ครับ จะเห็นว่าเป็นคนละสีกับ ผนังนี้ครับ แต่ไปครับผมนี่ อันนี้มันมีปลั๊กครับเดี๋ยวอธิบาย ให้ฟังว่ากิ้งยังไงครับ นี่รูปแบบลูกกลิ้งสำหรับคนที่กลิ้งไม่เป็นเลยนะ นี่ครับ นี่ทิ่มลงไปครับให้มิดลูกกลิ้งครับ มิดแล้วเราก็กลิ้งอย่างนี้ครับเพื่อที่ไม่ให้สีหยด นี่ครับแล้วก็จับยกขึ้นไปนะ ยกขึ้นไปครับกล้องบัง นี่ครับยกขึ้นไปก่อน ครึ่งหนึ่งแล้วอันนี้คือลงมาคือหนึ่งเที่ยวครับ หนึ่งแล้วก็สอง แล้วก็สามนี่คือขยี้สีครับสามแล้วแล้วก็มาขยี้ตรงกลางครับระหว่างรอยต่อครับนี่ครับ ขึ้นไปหนึ่ง สอง อย่างเงี้ยครับประมาณนี้ครับ นี่ครับดูให้เรียบครับ นี่ครับ เราก็จะสามารถมองเห็นสีที่ ติดได้ครับนี่ครับ นี่เหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิมครับ กลิ้งสีครับ นี่ครับ จับยกปุ๊บขึ้นดึงขึ้นก่อนครับถ้าดึงลงมันจะสลัดลงล่างครับ หนึ่งเที่ยว สองเที่ยวสามเที่ยวเสร็จโปะกลางครับนี่ครับหนึ่ง สองขยี้สีจบครับ นี่จบไว้ก่อนครับผมนี่ ขึ้นครับหนึ่ง นี่ยังไม่ได้นับหนึ่งนี่คือหนึ่งนี่คือลงมาถึงสุดครับ สองขึ้นไปครับ สามขึ้นมาครับ นี่ครับเราจะเห็นเศษสีครับ นี่ครับหนึ่ง ลงมาสองเหมือนกันครับ นี่ครับ ดูครับพาดกลางอีกเหมือนกันครับ ลงมาถึงล่างหนึ่ง ขึ้นบนสอง ลงมาสามพาดกลางขึ้นบนทีหนึ่ง ลงมาทีหนึ่งคือจบครับ นี่ครับ นี่ครับเหมือนเดิมครับ กิ้งครับนี่สีมันเหลือน้อยฮะ นี่ครับ กิ้งไปขึ้น ลงมาหนึ่ง ขึ้นไปสอง ลงมาสามครับผมพาดกลาง ขึ้น ลงจบครับผม นี่คือจบ เราก็หยับไปเรื่อยฮะ อันนี้กล้อง มัน เหมือนกับว่า มัน แสงไม่ได้ครับ มันแสงได้อยู่มุมเดียวครับผมไม่งั้นผมจะให้ ดูที่เห็นครับนี่ครับ นี่ครับนี่ถ้าพาดอย่างนี้ปุ๊บมันจะกระเด็นลงมาล่างนี้ครับ มันก็เหมือนกันครับมันก็ได้เหมือนกันแต่มันกระเด็นนะนี่ครับขยี้สามเหมือนกันครับเราเจอ นี่ครับอันนี้เขาเรียกขี้สีครับ เพราะสีอันนี้มันเป็นสีเก่าครับผมเอามา ใช้ครับ ตอนใช้ก่อนร่อนได้ครับผมร่อน นี่ครับ ตัวนี้ไม่ยากครับตัวนี้เสร็จปล่อยทิ้งไว้แห้ง เราก็ กลิ้งครับอีกเที่ยวหนึ่งครับ แล้วก็ตัดแล้วก็ใช้ได้ ตัดสี เดี๋ยวดูขั้นตอนการตัดสีครับไม่ยากครับ นี่ครับ อาจจะมีขี้สีหน่อยครับ ขึ้นเลื่อนลง เลื่อนขึ้น เลื่อนลงครับ จับพาดกลางเลื่อนขึ้น เลื่อนลง จะได้ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงครับผม ใช้ได้ นี่ครับผม ขั้นตอนแรกครับนี่ จบไปครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการตัดนะวิธีการตัดครับ นี่ครับผมมาดูวิธีการตัดสีง่ายๆครับนี่ครับมองครับผมมองที่ปลายแปรงนี่ครับนี่ครับ ปลายครับมองไว้ครับนี่ครับ ลากขึ้นลากบนไม่ต้องรีบครับ นี่ครับ นี่ครับ มองปลายแปรงครับ นี่ครับ มองปลายแปรงแล้วดูที่งานครับผมนี่นะครับ นี่ครับผม นี่ครับอย่างพักนี่ฮะ นี่ครับ นี่เราก็มองที่ปลายแปรงข้างล่างครับผมนี่ครับ ไม่ยากครับ นี่ครับมองปลายแปรง แล้วปัดสีไปก่อนนะแล้วคราวนี้ก็จะเรียบแล้วครับผมนี่ครับ เนี่ย อันนี้คือถ้าเอาสีลงไปใหม่ๆสีมันจะเปื้อนอยู่ปลายแปรงนี่ครับนี่ครับนี่ครับมันก็จะมาให้เปื้อนปลั๊กครับแต่เราลูบไปก่อนครับนี่ครับคราวนี้ไม่มีสีแล้วเราก็ลูบครับ นี่ครับ นี่คือได้งานครับผมนี่ครับ นี่ครับเหมือนกันครับ นี่ครับอยู่กับผมครับแคะแซะแงะพา ทาสีตัดสีง่ายๆกับแคะแซะแงะครับ ทาสีง่ายๆด้วยตัวเองครับผมนี่ครับ นี่คือวิธีการตัดสีครับ มาดูเสาครับเหมือนกันครับผมกลางเสา วิธีตัดก็เหมือนกันครับนี่ครับ ป้ายสีไปก่อนครับ ก็มาลากลงครับผม ดูปลายสีดูแปรงปลายสีนี่ครับ ว่าจะติดขนาดไหนครับผมนี่ครับ นี่ครับ ไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบค่อยๆนะ ไม่จำเป็นต้องปัดไวครับผมค่อยๆตัดได้ครับผมครับ นี่ครับ นี่ครับดูวิธีการตัดพื้นล่างเหมือนกันครับผมนี่ครับอันนี้เขาเรียก ผนัง ปีล่างครับ นี่ครับ เราก็มองปลายนี่ครับผม มองปลายแปรงนะครับ มองปลายแปรงครับไม่จำเป็นต้องลากไว้ครับค่อยๆฮะ มองที่ปลายแปรงครับ นี่ครับผม นี่ครับ ค่อยๆลากครับผม ลากไว้สีก็จะไม่ติดนะครับ นี่ครับ นี่ครับผม ตัดพื้นล่างง่ายๆกับผมครับแคะแซะแงะ วิธีการตัดสีตัดมุมตัด ผนัง ครับผม เดี๋ยวทับอีกรอบหนึ่งก็จบแล้วครับผม นี่ครับผมทาสีง่ายๆครับ นี่ครับ นี่ครับมาถึงขั้นตอนสุดท้ายครับผมนี่ หลังจากที่ตัดเสร็จแล้วครับผมตัดขอบครับ ตัดขอบเสร็จแล้ว ตัดล่างตัดบนตัดข้างตัดเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับ เราก็จะมาทับ เที่ยวที่3คือเป็นอันจบครับผม นี่ครับก่อนจะทับเราเอาสีเก่ากลิ้งเข้าไปฮะมันจะมีเม็ดมั่งฮะ ก่อนจะทับครับผม เราก็เอากระดาษทรายครับกระดาษทรายนี่ครับผม นี่ครับ โอ้กลับหัว นี่ครับผม ประมาณนี้ครับ กลับหัว นี่ครับนี่ครับผม ดูครับ กระดาษทรายลูบสักหน่อยฮะ นี่ครับผมลูบให้ทั่วครับ ลูบให้ทั่วครับผม นี่ครับผม อันนี้เราก็จะมากิ้งกันครับผมนี่ครับกิ้งเป็นขั้นตอนสุดท้ายครับผมของ การทาสีบ้านครั้งนี้จบคลิปนี้ก็เป็นช่าง ทาสีได้แล้วครับผม นี่ครับ วิธีการกิ้งสีก็เหมือนเดิมครับ เหมือนกันครับ เหมือนกันกับรอบที่ผ่านมาครับผมนี่ครับ ข้างๆไม่จำเป็นต้องกิ้งแรงครับ ไปเรื่อยๆครับผมนี่ครับ นี่ครับเบาๆครับ รอบนี้ รอบที่3จะไม่เปลืองสีนะครับผม จะไม่เปลืองสีเท่าไหร่ครับ นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับ 2 3เหมือนกันครับผมตบกลางเหมือนกันครับ1 2ใช้ได้เหมือนกันครับผม นี่ครับ นี่ครับเราจะสามารถเบนออกมาได้ครับ เบนออกมาได้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวนี้จะไม่เปลืองสีหน่อยครับ นี่ครับเห็นว่าเปื้อนติดปั๊บ ปั๊บ นี่ครับ อันนี้คือเทคนิคครับเทคนิคช่างครับ นี่ครับ อยู่กับผมครับแคะแซะแงะ ทาสีบ้านง่ายๆครับ ทาได้โดยตัวเองครับผม นี่ครับผม กลิ้งขึ้นกลิ้งลง แล้วก็กลิ้งขึ้น แล้วก็กลิ้งลงครับ นี่ครับ ขึ้นขึ้นลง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 แล้วก็ขึ้นขึ้นครับผม นี่ครับขยี้สีให้เข้าครับมีเม็ดก็เก็บหน่อยแค่นั้นนะครับผม นี่ครับผม เสร็จไปอีกหนึ่งรอบครับเดี๋ยวรอสีแห้งจะเนียนนะผมนี่ครับผมอยู่กับผมครับแคะแซะแงะคลิปนี้ลาไปก่อนถ้าคลิปนี้ถ้าดูจากกระต้นจนจบก็ ทาสีได้แล้วครับผมครับเป็นช่างทาสีได้ อันนี้คลิปนี้ลาไปก่อนก็ช่วยกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับแคะแซะแงะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแคะแซะแงะได้ทำคลิป ง่ายๆ ให้ชมให้ดูกันต่อไปครับผมครับสวัสดีครับ